สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับnicekungในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็มีเซิร์ฟเวอร์ 601 นะครับ โอเคนะครับผมวันนี้เดี๋ยวทำการจะพาไปดูศึกดวลปีศาจนะครับในเซิร์ฟเวอร์ 601 นะครับว่าอยู่ดีทำไมถึงได้เป็นแชมป์นะ ซึ่งผมเองเข้าเกมมาก็งงเหมือนกันนะครับ อยู่ดีก็ได้เป็นแชมป์ศึกดวลปีศาจนั่นเองนะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าทำไมผมนั้นถึงได้เป็น แชมป์ในศึกดวลปีศาจนะครับ มันมาจากเหตุผลอะไรนะ โอเคนะครับแต่ก่อนที่เข้าไป ดูศึกดวลปีศาจเดี๋ยวขอฝากร้านเติมเกมหน่อยแล้วกันนะครับ และสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมนี่เลยนะครับ ผมขอแนะนำเว็บ 24pay นะครับเว็บที่เติมเกมที่ดีที่สุดนะครับ ราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะมีเกม Genshin Impact Arena Breakout PUBG Mobile One Punch Man The Strongest RoV และบัตรเติมเงินต่างๆนะครับ โอเคนะครับนี่ก็จะเป็น rate ราคาสำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะครับ และใครที่สนใจก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมปักไว้ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับนะ ขอฝากไว้แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ใครเติมเว็บ 24pay ก็อย่าลืมใส่คูปองส่วนลดในการเติมเกม One Punch Man ด้วยนะครับนะ คูปองก็คือ NKXD นะครับในการเติมเกม One Punch Man นะ เติมถูกเติมไวต้อง 24pay เท่านั้นนะครับ โอเคอ่ะ มานะครับวันนี้ในเซิร์ฟเวอร์ 601 นะครับ ตอนนี้พลังก็อยู่อันดับที่ 4 นะครับของเซิร์ฟเวอร์นะ แต่ผมคิดว่าถ้าเกิดผมไปดันไอฝึกฝนเพิ่มเนี่ย ผมอาจจะขึ้นประมาณtop 2 ได้นะครับ เพราะว่าตอนเลเวล 97 นี่คือมันปลด ฝึกฝนมาอันใหม่นะครับนะ เป็นโรงยิมอันใหม่นั่นเอง ซึ่งผมยังไม่ได้กดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ คิดว่าถ้าเกิดอัพเต็มนี่คือน่าจะ ประมาณเกือบเกือบ25 ล้านได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมีฟาร์มด่านลูดิกนะครับ อีกเพียบไปหมดเลยนะ โอ้โหนะพลังนี่คือผมบอกเลยพุ่งแน่นอนนะ ดีไม่ดีอาจจะแบบไปยืนอยู่ที่ 2 ก็ได้นะครับนะ24 ล้านก็ ห่างกันนิดเดียวนะครับนะห่างกันไม่เยอะมาก โอเค ไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันรอบเก็บแต้มตอน32 ทีมรอบ 3 ทีมแล้วกันนะครับผมนะ ไปครับเดี๋ยวผมจะไปดูคู่แรกกันเลย มาครับผมนะ คู่แรก เจอกับใครเนี่ยเจอกับคุณดีครับพี่ชายนะดีครับผมไปครับผมมาจังหวะนี้ มาครับโซนิกเราฝังสีเงาเรียบร้อยนะครับ เกเร็วของงานหลังไปเลย โอเคนะครับคู่ต่อสู้คนแรกก็ไม่ได้มีอะไร ยากเย็นมากมายนะครับ จังหวะนี้นะ คิดว่าน่าจะปิดงานได้อย่างไม่ยากเย็น โอเคคลิปนี้อย่าขอปิดเอฟเฟกต์แอนิเมชันแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันกลัวมันนานเกินไปนะ ไม่งั้นคือกว่าจะ ulti กว่าจะเอฟเฟกต์แอนิเมชันเสร็จก็ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงได้ มาครับโบลอสฉีดไป1ที7,800,000 damage อ้าว ปิดเกมเลย ไปครับผมจะไปดูกันคู่ที่2ต่อเลยแล้วกันนะครับผมนะ ไป มาครับผมนะคู่ที่2เจอกับคุณหนุ่ยฟงนั่นเองนะครับ นี่นะ โอ้โหชื่อนี่คือออกจีนๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มาครับจังหวะนี้เราได้เปิดก่อน นี่เนี่ยฝังสีเงาไปนะครับโอ้โหแต่ว่าฝังไม่เข้าเลยนะ มาครับจังหวะนี้ก็ใส่เป็นไล่โจมตีฝั่งปีศาจกันทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะ ซึ่งผมเองก็ใส่ไว้นะครับนี่นะ ซึ่งตอนศึกดวลแข่งนี่คือผมก็ไม่ได้เข้าเกมมาดูนะครับ เพราะว่าลืมนะ ลืมว่ามันเป็นวันศึกดวล ซึ่งเราก็ไม่ได้จัดของไม่ได้จัดอะไรไว้เลย ก็คือปล่อยตามสภาพไปนะ มา จังหวะนี้คุณหนุ่ยฟงนี่คือตัวละครก็ถือว่าตึงนะ ตัวละครนี่คือถือว่า ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเรามากมายเนาะ มีเจ้า อะไรอะ โกเคสึ UR เหมือนกันนะครับ แล้วเขาก็มีเฮฟเฟมด้วยนะ แต่ว่าเรานั้นไม่มีเฮฟเฟมมีเป็นโบลอส UR แทน มานะครับ จังหวะนี้ไล่โจมตีมา มาดิ เนี่ยสไลด์หนอนมา นี่นะครับโกลิบาสนะ ตัวสไลด์หนอนกัดก่อน นี่แน่ stun ไปเรียบร้อยนะครับ ติด stun ไป2ตัวนะ แล้วก็เฮลเฟมเขาปาไปหนึ่งที บับเขาให้0 damage นะครับ ไม่เข้านะ เพราะว่าติดโล่ของเจ้าโกเวเซอร์นั่นเอง มาครับโกลิบาสขอยิงมา นี่แน่ damage ไม่เข้านะครับ เพราะว่าติดโล่นั่นเอง มาครับเราสไลด์หนอนขึ้นบ้าง นี่แน่ ติดโล่ไป มาครับเจ้าวันนี้โบลอสยิงไปหนึ่งที มาเพราะให้โอ้ย24 ล้าน damage นะครับถือว่าแรงนะ ถือว่าแบบแสบๆคันๆกันเลยจังหวะนี้ มา แล้วก็โกนี่ต่อยไปหนึ่งที มาครับฟินิกแมนลุกขึ้นมาแล้วก็ทำการ rune ดาบอุ้ย เรียบร้อยนะครับ rune ดาบทีเดียวไอ้เจ้าอะไรอ่ะไอ้ตัวไหนไม่รู้หน้าตาไปเมื่อกี้นะน่าจะเป็นราชาน่านฟ้าหรือเปล่า ตายไปเลย มาครับเรียบร้อยระเบิดตาย มาครับจังหวะนี้เขาปราบหนึ่งที2,700,000 damage อ่ะยังไม่เข้า อุ้ย เรียบร้อยนะครับเกวินเราหงายหลังไปเลยนะ ถึงก็เป็นลมไปเลย มาครับจังหวะนี้เราสไลด์หน่อยคือบ้างนี่แน่ โอเคนะครับติดโล่มา นี่แน่ยิงหนึ่งที มาครับจังหวะนี้โบลอสบอกขอปิดเลยได้เปล่า ปิดเลยไหม โอ้เรียบร้อยนะครับ โอ้ยังไม่ปิดนะโอ้โหยังมีโล่มาตะอยู่รุนดาบเจาะมาหนึ่งทียังไม่เป็นไร มาครับกลัวไม่มี ulti ก็ต่อยมาหนึ่งที แล้วเราก็ต่อยคืนบ้างเพราะว่าไม่มี ulti เล่นนะ โอ้ยมา จังหวะนี้คือต่างคนต่างติดโล่นะครับนี่นะเป็นโล่อมตะของเจ้าโกเสือนั่นเองนะ คือไม่ยอมตายกันสักที มาครับจังหวะนี้เฮเฟมเขาปราบหนึ่งทีติดฟินิกแมนเต็มๆ โอ้ย6 ล้าน damage นะครับนี่นะ ตัวรับส้นเท้าที่ดีนะครับไอ้เจ้า ฟินิกแมนนะ ถือว่ารับ damage แถวหน้าละกันเนาะ มากุลิบาสไม่มี ulti เล่นตบหน้าหนึ่งที แล้วมาแล้วครับจังหวะนี้กุลิบาสเรายิงคืนบ้าง นี่แน่สไลด์หนอนนะ เอาตัดเรียบร้อยนะครับโกเสือเขาหงายไปเลย มาครับโบลอสยิงไปหนึ่งที49 ล้าน damage หรือ4,900,000ก็ไม่รู้นะ โอ้ย น่าจะ4,900,000แหละผมน่าจะมองผิดนะ ตาเบอร์หน่อย หมาครับโกเสือกระทืบเท้าแล้วก็เคลี้ยงมาจากการไล่โจมตี โอ้โหแล้วไม่ยอมตายนะครับคนนี้นะ ผ่านมา3 turn ละยังไม่จบสักที นานเหลือเกินนะครับคุณหนุ่ยฟงนะ มาเข้าสู่ turn ที่4ละ มาครับเฮลเฟรมปาดมาหนึ่งทีบ้าพอให้โอ้โห31 ล้าน damage นะโคตรแรงเลย เรียบร้อยนะครับฟินิกซ์แมนเราถึงกับเป็นลมไปเลยนะครับจังหวะนี้นะไม่รอด นะเป็นลมเลย มา จังหวะนี้โกริบ้าเขายิงอุ้ย โกเสือเราก็หงายแล้วเนี่ยอุ้ย ทำไปเล่นไปนะครับนี่คือคู่ที่2ของเราเก็บแต้ม32ทีมนะเกือบแพ้ มาครับบอลลอสเฉียบไปหนึ่งที4โอ้65 ล้าน damage หรือเปล่า มาครับแล้วก็ไล่ ulti หนึ่งที มาพอให้ระเบิด มับ ยัง โอ้ยังไม่ตายนะ โอ้ตอนนี้คือเหลือ1-1นะครับโอ้โหทำไปเล่นไป โอ้เราจะไหวหรือเปล่าเนี่ย มาครับเจ้านี้ได้โจมตีไป ตายไหม ยังไม่ตาย มานะครับจังหวะนี้ไม่ตายงั้นหรอขอปิดเกมเลยแล้วกัน โอ้5 damage ยังไม่ตายโอ้โหตายยากตายเย็นเลยกันนะครับคุณหนุ่ยฟงนะ6 turn แล้วยังไม่ยอมแพ้กันสักทีนะจังหวะนี้ ตีนโคตรนานเลยนะโอ้โห นะเหลือ1-1ใส่เดี่ยวกัน อ่ะว่าไง จะตายหรือเปล่า มาครับจังหวะนี้ขอปิดเกมเลยแล้วกันนะคุณหนุ่ยฟงนะ มาครับโบลอสฉีดไป เรียบร้อยนะครับโอ้โหปาไป6 turn เลยครับกับคุณหนุ่ยฟงนะโอ้โห พลังเขาเนี่ยคือพอๆกันเลยนะครับนะ15 ล้านพอๆกันเลยถือว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่โคตรตึงนะครับคุณหนุ่ยฟงนะ โอเคนะผมอย่าไปเจอกันรอบเก็บแต้ม คู่ที่3เลยแล้วกันนะครับก่อนเข้ารอบ16 ทีมหรือเปล่านะไปผมนะไปลุยกันเลยคู่ที่3มานะครับผมนะคู่ที่3ชื่อนี่คือคนมีน่าจะมีกล้วยนะครับนะเขาน่าจะมีกล้วยแจกหรือเปล่า มาครับจังหวะนี้เราโดนเปิดมาก่อนหนึ่งที โอ้โหแล้วเขามีเป็นราชาทะเลด้วยนะโอ้โหนะเป็นทะเลน้ำจืดหรือเปล่า หมาครับต่อยอีกาตาไนท์มาหนึ่งทีโอ้ย9 ล้าน damage โคตรแรงนะ เราก็อยากได้เหมือนกันนะครับไอ้เจ้าราชาทะเลลึกนะแต่ว่า ค่าหินพัฒนา1ก้อนนะครับถึงจะปลูกได้นะตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอกิจกรรมตัวแดง220 บาทแล้วกันเนาะเดี๋ยวมาปลูกให้ดูแล้วกันนะครับสำหรับเจ้า ราชาน้ำจืดนะเดี๋ยวมาปลูกให้ดู อุ้ย นี่คือการไล่โจมตีนะครับเกือบหมดดงแล้วนะ อุ้ยหายไป3ตัวเลย มาครับสไลด์หนอนมา โอ้แล้วเขาก็วัคซีนแมววุ3ดาวด้วยโคตรเท่นะ ปิโกโลม่วง มาครับจังหวะนี้ทะเลน้ำจืดไม่มี ulti เล่นเรียบร้อยอุ้ยเรียบร้อยแล้วครับอุ้ย ระเบิดตาเลย ไปครับผมนะอย่าไปดูกันอาจรอบ32ทีมหรือเปล่านะครับนะไปลุยกันเลย32ทีมหรือว่า16ทีมก็ไม่รู้นะครับนะอย่าบอกอีกทีแล้วกันเนาะไปลุยกันเลยไป มาครับผมนะมาดูกันรอบ32ทีมเก็บแต้มเข้ารอบ16ทีมแล้วกันนะครับมา เราได้เจอกับคุณอะไรเนี่ย พาโดอะไรสักอย่างไม่รู้นะไพโดอะไรก็ไม่รู้นะ มาครับจากวันนี้เขาได้เปิดก่อนจากการ ฝังเสียงของเจ้าโซนิก V2 มา โอ้แล้วเขามีเป็นเมสกาด UR ด้วยนะครับนี่นะโคตรตึง โอ้ยเดี๋ยวนะ ตัวละครเขาได้ถือว่าตึงนะครับนะมีเจ้าเมสอุ้ย โกเลบาวุ3ดาวด้วย โอ้อย่างตึงนะครับคนนี้นะ มีโกเกเซอร์ UR ด้วย นะบอกเลยไม่ธรรมดานะครับคนนี้นะ บอกเลย น่าจะตึงน่าดู นะ ตัวละครนี่คือถือว่าไม่ธรรมดาเลยกุลบาวุ3ดาวด้วยโคตรโหดโคตรตึง มาครับเกวิน stun ไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับติด stun ไป2ตัว มาครับโบลอสปืนใส่แยกไอ้ปืนใหญ่แสกหน้าไปนะ <laughs> มาครับเฟี้ยงหินไปหนึ่งที โอ้เรียบร้อยนะครับเกโลหงายไปเลยนะ มา จังหวะนี้กุลบาวุ3ดาวขอยิงมาหนึ่งทีน้ำเขียวเดี๋ยวเนิร์ดมาพอให้อุ้ยนะติดกันก่อนกันไปไล่เตะหนึ่งที เหมือนกับว่าตัวแบกเขานี่คือน่าจะเป็นไอ้เจ้ากุลิบาสนะครับเพราะว่าเกวินมันไล่เตะกุลิบาสนะ น่าจะเป็นตัวที่แบบแบกทีมเขาหรือเปล่านะสำหรับเจ้ากุลิบาส มาครับเตะ stun ไปหนึ่งที เรียบร้อยนะครับติด stun กันไปนะ กุลิบาสเรายิงคืนบ้างนี่แน่น้ำเขียวเหนียวเนืด มาครับจังหวะนี้ โบลาบอกขอยิงหน่อยละกัน ยิงไปนะครับ16ล้าน damage นะโอ้ติดโลกกันไป มาครับโกเสือกระทืบท้าแล้วก็เคลี้ยงนี่แน่ระเบิดไม่ระเบิดนะครับเพราะว่าไม่ติดกระดูกแตกนะ มาครับไฟนิกซ์มาลุกขึ้นมาแล้วทำการกระพือปีกไปหนึ่งทีนี่แน่แล้วก็ไล่โจมตีหรือเปล่า ไม่ไล่โจมตีนะ มาครับเข้าสู่นัดที่2ฝังสีเงามาหนึ่งทีนี่แน่ มาครับแล้วก็ฝังสีเงาคืนมา อันนี้อีก3ตัวไม่ไล่ ulti เพราะว่ามันติดไอกัดก่อนนะครับเลยไม่ไล่ ulti นะ โอ้คิดติด stun กันมา รูนดาบมาหนึ่งที แล้วก็มาแล้วครับโกริบาเขายิงมา อุ้ยน้ำเขียวน้ำเลือดนะ13ล้าน damage อุ้ยเรียบร้อยนะครับเกวินหงายไปเลย นี่เนี่ยเราดารูนดาบคืนบ้าง มาครับโกริบายิงยัดหน้าไป มาครับเราเมสกาดเขาไม่ได้ ulti นะครับเพราะว่าติด stun นั่นไปนะ อ่ะโบลัสฉีดไปหนึ่งที24ล้าน damage โอ้มา จังหวะนี้ ulti ก็ไม่มีเล่นนะครับเพราะว่าลูกไฟหมดนะก็ตีธรรมดากันไปแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเคนะครับตอนนี้เหลือ4-4นะถือว่า ไม่มีใครโกงใครนะครับจังหวะนี้นะถือว่าตัวละครเราเท่ากันนะ4-4ใช่หรือเปล่าเนี่ย4-4เนาะ มาครับแล้วโกริบ้าขอทำการยิงมาหนึ่งที โอ้7ล้าน damage อะยังได้อยู่ มาครับแล้วก็ยิงไม่ยั้งนะกุลิบาสนะ เดอะแบกทีมขอเหลือเกินนะกุลิบาสตัวนี้ มา จังหวะนี้เราขอยิงคืนบ้าง มาครับยิงคืนไม่แน่มาดิ นะเราก็ยิงคืนบ้างเราไม่ยอมนะ เรียบร้อยนะครับโกสึเขาตามเลยนะเพราะว่าทนพิษบาดแผลของเจ้ากุลิบาสไม่ไหวนั่นเอง โบลัสยิงไปหนึ่งที่17 ล้าน damage เรียบร้อยนะครับหงายหมดเลยนะจังหวะนี้ เหลือแค่เจ้าเมลสกากับไอ้เจ้าฟินิกแมนนะครับตอนนี้นะ โอเค ตอนนี้ไอ้เจ้าเมลสกาก็เป็นอมตะอยู่นะครับยังไม่ยอมตายนะ ก็ตีไปตีมาแล้วก็ตายนะครับเมลสกานะ อ่ะเรียบร้อยนะครับฟินิกแมนไปก่อนเพื่อนเลย มา จังหวะนี้เหลือแค่1-4 4-1นั่นเองนะโอ้โห กัด น่าจะรู้กันนะครับน่าจะรู้ผลแหละว่าใครชนะนั่นเองนะ โอเค อ่ะ มันไม่ยอมตายนะมันเป็นอมตะเนี่ย อ่ะเป็นสกาปาดขึ้นมา13 ล้าน damage อ่ะโอเคนะครับเป็นอมตะอยู่นะไม่ยอมตาย ตายยากตายเย็นเหลือเกิน อ่ะยังมีอมตะอยู่อีก มันตายยากเหลือเกินนะ อ่ะ โอเค ไปผมจะขอการไปต่อกันรอบที่16 ทีมเข้าเก็บแต้มเข้ารอบ4 ทีมเลยแล้วกันนะครับผมนะเอ้ยเข้ารอบ8 ทีมหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะว่ามีกี่รอบบ้าง โอเคคู่นี้ก็คิดว่าน่าจะชนะสบายๆแล้วกันเนาะเดี๋ยวของการกดข้ามเลยแล้วกันนะ มา โอเคนะผมจะไปดูกันรอบต่อไปแล้วกันนะผมนะไป มาผมนะรอบ16 ทีมเก็บรอบเข้าเก็บแต้มเข้ารอบ8 ทีมนะครับมา อันนี้เจอกับคุณอะไรเนี่ยมีโอด้วงหรือเปล่านะโอ้โหมา แต่ละคนนี่คือถือว่าได้เปิดก่อนผมอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเรา speed เต่านะ speed เต่าเหลือเกินแน่ออกที่หลังเขาก็ไม่เป็นไรมา ออกที่หลังขับดังกว่าหรือเปล่า นี่ครับติดสนามไป2ตัว เรียบร้อยนะครับนายจ๋านะ มาครับไล่โจมตีไปฝั่งปีศาจ หมดแล้วยิงไปนะครับ9 ล้าน damage นะโคตรแรง อ่ะ โอเคนะครับอันนี้เป็นไล่โจมตีฝั่งปีศาจนะครับนี่นะ มา จังหวะนี้กุลิบะเขายิงคือมาว่างสไลด์นอนโอ้14 ล้าน damage นะถือว่าแรงใช้ได้ มาครับแล้วก็มีวัคซีนแมนคอยระเบิดนะ อ่ะว่าไง หมาครับเรียบร้อยนะครับวัคซีนแมนหงาหลังไปเลยนะ ติดสตาร์กันไป หมาครับกุลิบะสไลด์หนอนนี่แน่ เจอกับคนมีโกลสุดยูอาร์นี่คือก็ถือว่าตีนานหน่อยนะครับเพราะว่ามีอมตะนะ มันก็น่าจะตีกันประมาณ 2-3 turn แหละ หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับถ้าเกิดเขาไม่ยอมตายนะ บางคนก็ตึงแบบโอ้โหตีกันแบบเกือบ10 turn นะ อ่ะก็คือปีกไปหนึ่งที มาครับแล้วฟินิกแมนขอทำการ ไม่ได้ออกตีนะครับเพราะติด stun นะ อ่ะโอเค จังหวะนี้ก็ติด stun กันไปนี่ครับโกลบ้าเขาไม่ได้ยิงนะครับเพราะว่าติด stun จากเจ้าเกลวินนะ เกลวินนี่คือถือว่ามีประโยชน์นะเพราะว่ามัน stun ได้ นี่นะครับโกลบ้าติด stun อีกแล้วนะ โคตรเกรียนนะครับไอ้เจ้าเกลวินนะโอ้โห ภายใน2 turn นี้คือถือว่าทำงานได้ดีเยี่ยมนะเกลวิน อ่ะ โอเคนะครับพอเหลือประมาณ3ตัวนะครับตอนนี้นะ เพราะว่า อีก3ตัวนี้คือถือว่า เดสมอลเล่ไปแล้วนะหลับฝันดีไปละ มาครับจังหวะนี้ฟินิกแมนแล้วก็พือปีกไปหนึ่งที มา แล้วก็ไล่โจมตีไปหนึ่งที นี่เนี่ยติดเผาไหม้กันไปนะ มาครับฟินิกแมนขอทำการโอ้โหโหลูกไฟมานะนี่เนี่ยเผาไหม้กันไป มาแล้วโกลบ้าเขาไม่ได้ออกตีเช่นเคยนะครับเพราะว่าติดไอ้นี่นะติด stun โอเค อ่ะ turn ที่สามก็คือเกวินนี่คือไม่ได้มีผลแล้วนะครับเพราะว่า มัน stun ได้ประมาณ2 turn นะครับเจ้าเกวินล่างหนึ่งนะ นอกจากจะเป็น UR นะครับถึงจะ stun ได้ไม่จำกัด turn นะ เขวี้ยงหินมาเรียบร้อยนะครับเกวินเราเดสมอลเล่ไปแล้วนะจังหวะนี้ อ่ะกุเลบายัดหน้าไปหนึ่งที ยัดไป2ที อ่ะล่วงไหม ยังไม่ล่วงนะ มาครับโบลัสยิงไปหนึ่งทีโอ้ย25 ล้าน damage เรียบร้อยนะครับปิดเกมนะครับสำหรับคุณอาจ มีโอด้วงนะ3 turn นะครับไม่รอดนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูกันรอบเก็บแต้มรอบ8ทีมเข้ารอบ4ทีมเลยแล้วกันนะผมนะไปดูกันเลย มาผมนะรอบ8ทีมเข้ารอบ4ทีม มาครับเราได้เจอกับคุณอะไรเนี่ยคูเลย่านะครับมา เขามีเป็นตัวเฮเวเฟมนะครับนะนี่นะแต่ว่าไม่ได้มีเจ้าโกยสุดระดับ UR นั่นเองก็คิดว่า น่าจะตีไม่นานนะครับสำหรับคนนี้นะ มา เกวิน stun ไปหนึ่งที นี่เนี่ยติด stun ไปหนึ่งตัวนะครับเจ้าวัคซีนแมนนะ เรียบร้อยวัคซีนแมนตายไปเลย แต่ว่าเขามีเป็นเจ้าฟินิกแมน ร่างสองนะ นี่ครับเป็นตัวชุบชีวิตนั่นเองนะ มา จังหวะนี้ชกบ่อยหรือเปล่านะครับฟินิกแมนนะ โอ้ยมา โดนยับนะครับสำหรับคนนี้นะ มา อันนี้เขาใส่เป็นไล่โจมตีฝั่งปีศาจนั่นเองนะ โอเคเรียบร้อยนะครับมา แล้วก็เฮเฟเขาป่าไปหนึ่งที มาเขาให้อ่ะ มาครับได้เตะไปหนึ่งที มาครับเจ้านี้เตะไปหนึ่งทีนี่แน่ติด stun ไปนะครับแต่ว่าเจ้าเฮเฟนี่คือมันมีหลัง stun นะอุ้ย โดนระเบิดตายเลย อุ้ยตาย มาครับโกลบัสยิงยัดหน้าไปหนึ่งทีเรียบร้อย อุ้ย ระเบิด ตายยังไม่แถวเลยครับจังหวะนี้นะ โอ้ย เรียบร้อยนะครับสำหรับคุณคูคูเรย่านะครับโดนไปทั้งหมด one turn kill นะครับไม่รอดนะ โอเคนะครับเดี๋ยวไปเจอกันรอบลองชิงเลยแล้วกันนะครับผมนะไป มานะครับผมนะสำหรับคู่ลองชิง เราได้เจอกับคุณหนุ่ยฟงอีกแล้วนะครับโอ้โห วันนี้เนี่ยคือเราได้เจอกับคุณหนุ่ยฟงไปทั้งหมด2ครั้งนั่นเองนะครับโอ้โหนะเป็นพรหมลิขิตหรือเปล่าเนี่ย เจอกันรอบเก็บแต้ม32ทีมแล้วก็เจอกันคู่ลองชิงนะสำหรับคุณหนุ่ยฟงนะก็คิดว่า รูปแบบเกมก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับแบบนี้นะ น่าตีประมาณ 6-7 turn นะครับสำหรับคุณหนุ่ยฟงนะตีนานมาก โอเคอะเดี๋ยวให้ดูสักประมาณ2 turn 3 turn แล้วกันนะครับสำหรับคุณหนุ่ยฟงนะเพราะว่าก็ น่าจะเหมือนเดิมนะครับสำหรับการชนะนะเพราะตัวละครเขาก็เหมือนเดิมแหละหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจกันนะครับว่าเขาแอบไปปรับตัวละครอะไรมาบ้างหรือเปล่านะ โอเค มาครับโบลอเรายิงกันจากการและโจมตีไปหนึ่งที4ล้าน damage มาครับกดเสือกระทืบท้ายแล้วก็เคลี้ยงนี่แน่ แล้วก็โกลิบัสสไลด์หน่อยไปหนึ่งที มาครับกิเวนทำการ stun แถวกลาง เรียบร้อยนะครับติดตามไป2ตัวไม่ต้องเล่น แต่ว่าเขามีเจ้าเฮฟเฟมนะครับในการล้าง stun นะโอ้โห ตัวละครแค่ทางเจ้าเกวินเลยนะครับสำหรับไอตัวเฮฟเฟมนะ มาล้าง stun ได้ อ่ะ โกลบัสเชียร์ไปหนึ่งที19 damage มาครับเรายิงคืนบ้าง นี่เนี่ย1,200,000 damage หรือเปล่าหรือ12 ล้านก็ไม่รู้นะ มาครับจังหวะนี้โบลอสทำการยิงไปหนึ่งทีโอ้ย24 ล้าน damage นะครับเรียบร้อยหรือเปล่า อ่ะ จังหวะนี้ติดโล่กันไปนะ โอเค ulti ไม่มีเล่นนะครับจังหวะนี้ลูกไฟหมดเรียบร้อยนะ มา แล้วก็ rune เจาะเรียบร้อยนะครับไอ้เจ้าหน้าฟ้าแตกไปเลยนะไม่รอด โอเคนะครับพอสู่ turn ที่2นะ มา แล้วจบ turn นี้จะขอกดข้ามเลยกันนะครับเราจะได้ไปดูคู่ชิงไวๆนะครับคู่ชิงอาจจะมันนะ มาดูกันนะครับว่าคู่ชิงเนี่ยเขาจะตึงหรือเปล่านะแต่ก็น่าจะตึงนะครับเพราะว่าการที่ได้เข้ารอบ มาถึงคู่ชิงนี่คือถือว่าจะต้องตึงในระดับหนึ่งเลยนะครับนะ โอเคมาเรายิงคืนมาไปหนึ่งที มาแล้วก็ยิงยัดหน้าคืนซ้ำมา มาครับโบลอสปืนใหญ่คำรามถล่มดาวมาเขาให้11 ล้าน damage เรียบร้อยนะครับติดลบไป3ตัวนะ โอเคนะครับผมไม่มีเตะเล่น แล้วก็ยับหน้าคืนมา นี่แน่ ถ้ายับโคตรน่ารักเลยครับโค้ชสื่อนะ แยบไป อ่ะ มาครับโอเคจบ turn 2เรียบร้อยนะเดี๋ยวผมขอการกดค่าแล้วอย่าพาไปดูคู่ชิงเลยแล้วกันมา ไป เดี๋ยวไปดูกันคู่ชิงนะ เพราะว่าคนนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับสำหรับคุณหนุ่ยฟงนะ โอเคไปกดข้ามแล้วกัน มา เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับสำหรับคู่ชิงนะก็คือคุณอะไรเนี่ยอ่านชื่อไม่ออกนะครับสำหรับคนนี้นะ คามูอะไรก็ไม่รู้เนี่ยอะไรคามู คามา ยูอะไรอะซากิหรือเปล่านะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอ่านว่าอะไรนะ โอเคนี่ครับตัวละครเขาก็มีตามนี้ครับนี่นะก็ถือว่าคล้ายๆเราเหมือนกันนะครับมีเจ้า โกริบานะครับมีโกสึนะมีตามนี้เลยมาเดี๋ยวเราไปดูเลยกันนะครับสำหรับคู่ชิงนะว่าจะตึงว่าจะมาสักขนาดไหน มานะครับจังหวะนี้ คุณรูปปูแล้วกันนะเรียกง่ายๆแล้วกันนะครับคุณรูปปูนะได้เปิดก่อน มาครับฝังสี่เงามา1 ล้าน damage มาครับจังหวะนี้10 ล้านเลย1 ล้านก็ไม่รู้นะ รู้ผิดรู้ถูกไปอะไรพูดอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยกันนะเพราะว่า มองไม่ทันนะมันไวมากเลยอ่ะ มาครับฝังสี่เงาขึ้นมาจากการไล่โจมตี มาครับแล้วโบลอสไม่นะตัวแบบของเรา อุ้ยนะโคตรแรง ตอนนี้ทีมเราเนี่ยคือถือว่าเป็นเจ้าโบลอสนะครับตัวแบกนะเพราะว่าอาวุธ3ดาวมันนี่คือถือว่ายิงโคตรแรงนะ ผมบอกเลย ยิง6 target นี่คือโคตรแรงแรงมากเจ้าโบลอสนะ แรงจริง มา จังหวะนี้ทำการไล่โจมตีฝั่งปีศาจกันไปนะครับนี่นะไม่มีอะไรมากมาย มาครับแล้วฝังเสียวคือไม่บ้างหนึ่งทีติดโล่เต็มๆมาครับแล้วเตะไป มาครับกุลบ้าเขาสไลด์หน่อยคือมา13 ล้าน damage เรียบร้อยนะครับฟินิกแมนเราก็เดสมอลเล่ไป มาครับ stun ไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับแถวกลางติด stun ไป2ตัวนะ แล้วก็โกเลบาสขอยิงหน่อยไม่แน่มาดิ มาครับแล้วโบลอสปืนใหญ่ถล่มดาวตัวแบบของเรา8 ล้าน damage หรือ82 ล้านก็ไม่รู้นะ ตา82 ล้านนี่คือน่าจะแรงเวอร์เกินไปน่าจะ8 ล้านแหละมาครับแล้วก็ rune เจาะมา ว่า rune เจาะไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าฟินิกแมน มันติดไม่ดับนะไม่ได้ออก ulti เลย อ่ะเรียบร้อยนะครับระเบิดไป อุ้ย เรียบร้อยนะครับฝั่งตรงข้ามคือไม่มี ulti เล่นนะโอ้ย มา stun ไปหนึ่งที และเตะไป หมาครับแล้วก็ไล่เตะซ้ำมา เรียบร้อยนะครับติด stun ไป2ตัวนะ คุณระบาดยิงยัดหน้ามา เรียบร้อยนะครับจังหวะนี้โซนิกเขาตามเลยนะ เหลือเจ้าโกลบากับเจ้า โกสึระดับยูอาร์นะครับคนนี้นะ โอเค มาดูนะครับว่าจะทนได้สักกี่ turn สำหรับคุณลูกปูนะ ยับหน้าไประเบิดยังไม่ตาย โอ้ยใช้ไม่โลมาตายนะตายยากตายเย็นมากเลย มา จังหวะนี้นะครับ เข้าสู่ turn ที่3นะ มา3 turn แล้วยังไม่ยอมตาย มาครับจังหวะนี้เสกลูกน้องมา ลูกน้องมาแล้วไง กูบาเขายัดหน้ามานะครับ10 ล้าน damage เรียบร้อยนะครับ ลูกน้องระเบิดตาย ทำการไล่โจมตีไปทางฝั่งปีศาจนะ เขามีลูกน้องรับกินเขามีไอ้ลูกน้องจีนัทรับ damage นะนี่ โอเค มาครับโกสึเขาไม่ได้ออกติดนะครับเพราะว่าติด stun นะ3 turn เรียบร้อยนะครับเกวินไม่มีผล มาครับคุณบายัดหน้าไป ตายไหม ยังไม่ยอมตาย มาครับโบลอส ยิงยัดหน้าไป13 ล้าน damage เรียบร้อยนะครับสำหรับคุณลูกปูนะ โดนไปทั้งหมด3 turn นะครับนี่นะโอ้โห ไม่รอดนะเรียบร้อยถือว่า GG ไปแล้วนะสำหรับคุณลูกปูนะ โอเคนะครับเหตุผลที่ผมถึงได้เป็นแชมป์ปีศาจก็เดี๋ยวบอกเลยแล้วกันนะครับนี่นะ ไปดูกันที่ศึกดวลฮีโร่เลยแล้วกัน นี่นะครับโอ้โห ตัว bug หลายคนนี่คือมาอยู่กันที่ศึกดวลฮีโร่นะครับนี่นะไม่ว่าจะเป็นใครเป็นไคจูนะครับนี่นะเป็น บูฮาร์ดหรือเปล่านะโอ้ถือว่าเป็นตัว bug นี่นะครับนะแล้วก็มีนี่ครับจานอนนั้นนักปฏิวัตินั่นเอง ตัว bug หลายๆคนนะครับนี่นะ แล้วก็มีใครแมวจอมซนนะครับตัว bug พลัง top 1นะแล้วก็มีอะไรเนี่ยดาร์กไลท์นะตัว bug เหมือนกันแล้วก็มีนี่นะครับโอ้โหอะไรเนี่ย จาวาไลเซอร์นะครับนี่นะมีสุริว5ดาวม่วงเลยโอ้ยนะครับนี่นะ ตัว bug ใครหลายๆคนนะครับมาอยู่กันที่ศึกดวลปีศึกดวลฮีโร่นั่นเองนะครับผมเลยได้เป็น แชมป์ปีศาจในวันนี้นั่นเองนะก็ถือว่า ได้คอนเทนต์ฟรีแล้วกันนะครับนี่นะก็ถือว่าแชมป์งงๆแล้วกันอยู่ดีก็ได้แชมป์นะ โอเคสำหรับการพาไปดูศึกดวลปีศาจได้แชมป์แบบงงเป็นไงบ้างครับนะก็ถือว่ามันเลยนะครับนะโอ้ย ได้แชมป์แบบงงๆจริงๆนะครับอันนี้นะเพราะว่าผมก็เพิ่งรู้ตัว มาในวันเสาร์ประมาณ1 ทุ่มนะครับตอนที่พลังงานมันได้รับนะก็เพิ่งรู้ตัว ว่ามีศึกดวลฮีโร่ศึกดวลปีศาจมา โอเคนะครับผมใครชอบคลิปนี้ก็เรื่องช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับนะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย